เอออ่ะ
นมัสการกับปู่ค่ะ
อาเจริญพรอยู่ดีเป็นสุข
จ้ะ เหล็กวันที่แล้วเนาะค่ะลาวพัฒนาของปู่ก็ วิ่งรูดห้ากับหกก่อนข้อกันมากเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
มาด้วยกันนะคะปรากฏว่า เลขที่ให้มาหกห้าแปดพนะ ห้าหกบ่เอาเอาห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าแปดเนาะค่ะ <laughs> ข้าม ให้ห้าเก้าเนาะค่ะปู่เนาะนี่เนาะ ห้าเก้าออกกลับหัวเป็นห้าหกนะคะ
แม่น
นี่ค่ะ วิ่งรูดห้ากับหกหกห้าห้าหกโอ้ เสียดายมากเลยเนาะค่ะปู่เนาะ ตามต่อแล้วค่ะมันนี่ ฝันบ่ค่ะปู่
บ่ฝันว่า
บ่ฝันเลย
อืม
อืม อ่ะไปต่อเลยนะคะ แนวทางลาวพัฒนา ด่วนๆวันนี้เนาะค่ะ
เลขตัวหนึ่งมัน ออกสี่บ่โยม
อันใด
ฮะ
สามตัวบอกค่ะ
มันออกหยังก่อน
สี่ห้าหก
สามสี่ตัวไหม
สี่ห้าหกค่ะปู่
สี่ห้าหกเก้าสี่
จ้ะ
เก้าสี่ห้าหกเนาะ
จ้ะ
ฮะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด ห้ากับหกคือเก่า
ลาวเนาะค่ะ สิบห้าตุลาเนาะตคหกแปดรัฐบาลไทยเดี๋ยวค่อยตามมาเนาะปู่
แม่น
บ่ทันได้
อ่า
เดี๋ยวเอามื้อนี้วันพุธเนาะค่ะ เอาทีละอย่างเนาะค่ะปู่เนาะ
มันออกมืออื่นเด้
แม่นอยู่จ้ะ
ใคร
รัฐบาลไทย อาจจะ เดี๋ยวเบิ่งเนาะค่ะเบิ่งแลงเดี๋ยวรอลาวแล้วไปก่อนเนาะค่ะเอาลาวไปก่อน
เออ
วิ่งรูดตัวใดค่ะปู่
ห้ากับหกของเก่าล่ะ
เอาเอาหางก็หกอีกเป็นบ่
แม่นมาสูตรนั่นเด้
บ่
แม่น
ห้ากับหกเนาะค่ะ สามตัวค่ะปู่
แม่น ห้าห้าเจ็ด
ฮะ
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ดค่ะ
หกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ดค่ะ
สองตัวห้าเจ็ดห้าแปด
สองตัวห้าเจ็ดเนาะค่ะแล้วก็ห้าแปดเนาะค่ะ
ห้าเก้าห้าศูนย์
ห้าเก้าห้าศูนย์บ่ค่ะปู่
แม่น
ตัวกันมีบ่จ้ะ
ตัวกันก็หกแหละหกเก้าหกสอง
กันมีหกเก้าเนาะค่ะ หกสองเนาะค่ะ
แม่น
นี่
แม่น
เอา คันห้าเก้าอย่าลืมห้าหกอีกเด้อเอาห้าหกอีกก็เป็น <laughs>
อืม
บาดนี้บ่มันสิมาหากับเก้าบ่ปู่ <laughs> มื้อนี้
ว่า
ห้ากับหก
ว่าแล้ว
เน้นตัวใดกับปู่ห้ากับหก
เพื่อไว้ เพื่อไว้ไว้เพื่อไว้เลยล่ะเน้นหาละ
เน้นที่ห้านะคะเหมือนเดิมนะจ๊ะ
เพื่อหลุดลงมาสองตัวแล้ว
จ้ะห้าห้าเจ็ดกับหกห้าเจ็ดเน้นตัวใดครับปู่
เน้นหาเจ็ดโลด
เน้นที่ห้าห้าเจ็ดสองตัวเน้นตัวไหนครับปู่
ห้าเจ็ด
เน้นห้าเจ็ดกับตัวใดค่ะ
ตัวเดียวละ
โอ้เน้นตัวเดียว ไม่ต้องหลายตัวนะปู่ว่า
เป็นมันร่องนะ
เอา เอาทวนเนาะค่ะปู่บัดนี้ทบทวน
อืม
ปู่บ้านแพงเนาะค่ะลาวสิบห้าตุลาสองห้าแปดวันพุธวิ่งรูดห้ากับหกเน้นห้าสามตัวห้าห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดเน้นห้าห้าเจ็ด สองตัวห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์กันหกเก้าหกสองนะคะเน้นที่ห้าเจ็ดนะคะปู่จ้ะ
แม่น
นี่ค่ะ เอา ไปดูเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ แนวทางปู่เอาปู่มีอย่างเว้ากับ เอฟ ซี นะจ๊ะปู่
มีหยังแล้วขอให้โชคให้มันแล้วนั่นล่ะ
จ้ะ
จะเทศจะสร้างหยังก็ บ่ได้เฮ็ดได้สร้างแล้วว่า หวยปล่อยหวยก็บ่เข้าเนาะ <laughs> โอ้ย
ค่ะ
นะ
จ้ะเป็นเป็นหยังค่ะปู่งวดหน้าจึงว่าไม่จ้ะปู่
อดใจไว้ เอออดเอา พุ่นละเดี๋ยวมันโชคมันมานพุ่นละเอายัง เว้ากัน
จ้ะ
ให้มันเข้าติดติดจักสามงวด เลขอันเล่าเลขใหญ่ก็ไผอยู่ดอก
จ้ะ เอาบาดนี้อวยพรเอฟซีพี่โชคเลยค่ะปู่
เอาขอให้โชคให้มันเด้อบัดนี้ เออขอให้โชคให้มันเด้อมื้อแลงถ้ามื้ออื่นนี่อัน เลขรัฐบาลไทยนำคิดว่าแน่นอนนะเลขรัฐบาลไทยตึกนี่ อำบ่เบี้ยวบ่ นั่นน่ะ
จ้ะ เอาจังว่ากันเนาะค่ะปู่เนาะรัฐบาลไทยเอาลาวไปก่อนค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะการนมัสการจ้า
เออ ขอให้อยู่ดีเป็นสุขขอให้อยู่
จ้ะ
จะจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้ มีโชคมีลาภเด้อญาติโยมเอ้ย
สาธุค่ะปู่ค่ะ
เจ้าทรงก็ได้ อ่า
กราบนมัสการค่ะปู่
อืมเจริญเจริญ
ค่ะ ก็เป็นแนวทางของปู่เนาะค่ะขอบกราบขอบบุญขอบคุณปู่หลายๆยังมี แบ่งปันให้แนวทางเนาะตามต่อเนาะค่ะของเซียนปกรณ์เนาะค่ะ อ่ะ เมื่อนี้ก็ ทันอยู่เนาะค่ะแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ เซียนปกรณ์ จ้ะ เลขออกปุ๊บเซียนก็จะส่งมาให้เลยนะคะเดี๋ยวเด้อหาก่อนเนาะค่ะ เมื่อกี้ก็ยังเห็นอยู่ค่ะเมื่อสักครู่นี่เจอแล้วนะคะ ของสิบห้าเนาะ ของเก่าเซียน วันนี้เซียนบ่มาเนาะค่ะเลขเซียนบ่มาเลขออก อ่าศูนย์สามเก้าสี่ห้าหกเนาะค่ะสองตัวล่างเก้าสี่ กะ เออมาเลขห้านี่เนาะค่ะเข้าที่ห้าอยู่ดิ ห้าแปดศูนย์ไหมค่ะ เพิ่นให้ห้าแปดศูนย์เข้าที่ห้าเนาะค่ะ สามตัวมาหนึ่งตัวทุกรอบเนาะค่ะ เนี่ย แอดก็จักสิจับให้ตัวใดเนาะค่ะกับเพิ่นก็จับให้ห้าศูนย์ห้าแปดแปดศูนย์สามศูนย์เนาะ เลขสามตัวมาตัวทุกรอบเนาะค่ะนี่ค่ะ เนี่ย สามตัวมาหนึ่งตัวทุกรอบ นี่ค่ะ เนี่ย ผู้ใดเอาไปวิ่งรูดได้แล้วค่ะแต่ว่าต้อง พิจารณาเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้ออ่ะ อ่า เซียนปกรณ์นะคะ ลาว สิบห้า ตุลาคมหกแปดนะคะ วันนี้คือวันพุธรอบเย็นนะคะเลขเพิ่นไหนมาเนาะค่ะ อ่า มีหนึ่งมีสามมีสี่เนาะค่ะ มีหนึ่งสามแล้วก็สี่เนาะจ้ะ จับให้ที่หกหนึ่งเนาะ หกหนึ่ง หกสาม สี่สาม เก้าหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จับให้ ที่เพิ่นบ่จับคือสี่หนึ่งเนาะมีสี่หนึ่งแล้วก็ สามหนึ่ง ลองจับเอาเองนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสามตัวมาตัว นี่ค่ะ วันนี้ก็มีนะคะ สิบห้าตุลาสองห้าหกแปดวันพุธมีหนึ่งมีสามมีสี่ของเซียนปกรณ์นะคะลาวพัฒนานะคะ รอบสองทุ่มครึ่งจับคู่ให้มีหกหนึ่งหกสามสี่สามเก้าหนึ่งนะคะถ้าไม่ชอบที่เซียนจับให้ก็จับเอาเองเนาะค่ะมีชุดใดที่ชื่นชอบสามตัวมาหนึ่งตัวทุกรอบนะคะเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังดังช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอให้ทุกท่านมิโชคมิลาภมิหมานเด้อข้ามโขงไปลาวให้ถูกสามตัวสองตัวนะคะซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มีเนาะค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะย้ำนะคะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดครับเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ